นปสสถานีไฟฟ้าตะการพืชผลนะครับ วันนี้เราจะมา สาธิตนะครับในการถ่ายคลิปเรื่อง การปลดสับใบมีด 115 นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ AEG นะครับผม การปลดสับทางไฟฟ้านะครับ หากไม่สามารถ สั่งการได้ทางไฟฟ้านะครับ คือสวิตช์2ตัวนี้นะครับ จากตำแหน่งรีโมทที่เราบิดมาที่ off นะครับ เราจะทำการ ปลดสับใบมีด ทาง hand crank นะครับ ก็คือก้านเหล็กตัวนี้นะครับ เราจะ close ใบมีดนะครับผม จะมีลูกศรสัญลักษณ์อยู่ที่ด้านล่าง ของตู้ครับ หากเราจะโค้ดนะครับ ให้หมุน ตามลูกศร ไปทางเลขหนึ่งนะครับ จำนวนรอบเยอะมากเลยนะครับ นี่คือการ หมุนก้าน hand crank นะครับ ในการ สับใบมีด115ครับ ครับผม ตอนนี้ใบมีด115สับเข้าสนิท ทั้ง3เฟสนะครับ และให้มาสังเกตที่สัญลักษณ์นะครับ เป็นเลขหนึ่งสีแดงนะครับก็คือใบมีด สับเข้า สนิทครบทั้ง3เฟสนะครับ ของใบมีด115นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นให้เรา บิดกุญแจคืนสถานะมาที่ รีโมทนะครับ ครับผมสำหรับขั้นตอนการปลดสับใบมีด ทางแมนนวลในการใช้ก้าน hand crank ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ